สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะแม็กล็อตใหม่มา แล้วก็ตอนนี้ขายหมดไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะ จองไปแล้ว 20 ลังนะคะ ส่วนใครที่ขายส่ง ส่วนใครที่ซื้อราคาส่งนะคะ เราขอแพ็คไปแบบนี้นะ หนูจะไม่แพ็คใส่กล่องไปให้นะคะ เพราะว่ามันจะประหยัดค่าส่งกว่ากันเยอะเลยค่ะ ประหยัดไป 4-50 บาทเลยนะ เพราะว่าถ้าเป็นแบบนี้มันจะค่าส่งถูกกว่านะคะ
นี่นะครับ ออเดอร์ไปตอนนี้เป็นไงบ้างครับคิม จากเดิมที่ครั้งแรกคิมเริ่มต้นที่1ลังใช่ไหมครับ ตอนนี้คิมเพิ่มเป็นเท่าไหร่แล้วครับ
3 ลัง
เพิ่ม3ลังเหรอครับคิมลงทุน3ลังแล้วนะครับโอ้ยแล้วที่เหลือเป็นของเจ๊หยกกันนะครับ นี่นะครับ
และต่อไปก็ของคิมคิมจะได้1,600
อ่า
แม่บอก6,000เยอะไป
อ๋อ
ได้ 1,600แบน
นี่นะ อันนี้นะครับ อันนี้คือออเดอร์ของเรานะครับวันพรุ่งนี้เราเตรียมจัดส่งนะครับผม20ลังนะครับ นี่ ตอนนี้เขารวมตอนนี้เขาทำกันเป็นทีม คนไหน คนไหนเป็นคนลงทุนยกมือขึ้น คนไหนเป็นพรีเซนเตอร์ถ่ายรูปยกมือขึ้น <laughs> โอเค bye bye ก่อนเร็วๆ bye bye ก่อนลูก